สรุปให้ฟังว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นในสภาในการพิจารณาญัตติด่วนด้วยวาจาเรื่องแผ่นดินไหว ช่วงที่ผ่านมาหลาย ๆ คนคงเห็นความพยายามของพรรคเพื่อไทยในการที่จะผลักดันคาสิโนให้ถูกกฎหมายแล้วเนาะก็มีการพยายามที่จะเสนอร่างพรบ Entertainment Complex เนี่ยที่มีส่วนประกอบของคาสิโนเข้ามาในสภาอย่างรีบเร่งมากผิดปกติ และทุกคนก็รู้เป็นที่ทราบกันดีที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมามันมีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นในประเทศเราก็คือมีเหตุการณ์แผ่นดินไหว ประชาชนจำนวนมากได้รับผลกระทบ บางคนบ้านร้าว หลายๆ คนคอนโดพังไปเลย และเหตุการณ์ที่สะเทือนใจมากที่สุดคือตึกสตงถล่มและมีคนเสียชีวิต ในสภาเนี่ยเห็นตรงกันทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลว่าผลกระทบทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากแผ่นดินไหวเราควรจะเอาเข้ามาคุยกันในสภาโดยเสนอเป็นญัตติด่วนเมื่อวานเนี่ยพรรคเพื่อไทยโพสต์อินโฟกราฟิกอันนี้ค่ะ ว่าญัตติด่วนรับมือแผ่นดินไหวเข้าสู่สภาพฤหัสนี้ ออกมายืนยัน confirm ขนาดนี้ทุกคนก็มั่นใจแล้วว่าไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นถูกไหมวันนี้พี่เท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนก็ลุกขึ้นแล้วก็ยกมือเสนอญัตติด่วนด้วยวาจาเรื่องแผ่นดินไหว สิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นก็คือพรรคอื่นๆน่ะที่จะเสนอญัตติแผ่นดินไหวมาประกบกันน่ะก็ควรที่จะลุกขึ้นแล้วก็เสนอญัตติแผ่นดินไหวปรากฏว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยลุกขึ้นแล้วก็เสนออีกญัตติหนึ่งทุกคนฟังดีๆนะคะพรรคเพื่อไทยเนี่ยเสนอให้เอาพรบคาสิโนและพรบนิรโทษกรรมซึ่งจริงๆเนี่ยต่อคิวที่จะพิจารณาอีกประมาณ 2-3 เดือน ให้เลื่อนเอามาเพื่อพิจารณาในสัปดาห์หน้าย้ำอีกครั้งว่าเป็นการเลื่อนเพื่อเอามาพิจารณาสัปดาห์หน้าไม่ใช่วันนี้ซึ่งทุกคนเนี่ยเข้าใจตรงกันหมดไอ้การเลื่อนนี้เนี่ยมันทำให้ไปแซงคิวกฎหมายสำคัญที่มันกำลังรอคิวอยู่อีกหลายฉบับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยสภาก็ชุลมุนวุ่นวายแล้วเราก็เสียเวลาในการเถียงกันไปอีกหลายชั่วโมงซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพรรคเพื่อไทยสามารถรอได้นะคะรอให้สภาเนี่ยอภิปรายเรื่องแผ่นดินไหวกันให้จบก่อนแล้วค่อยเสนอญัตติในการเลื่อนเอาพรบคาสิโนกับพรบนิรโทษกรรมเนี่ยขึ้นมาไว้สัปดาห์หน้ารอได้แต่เขาไม่รอเขาเสนอให้แทรกขึ้นมาเลยในขณะที่เราเพิ่งจะเสนอญัตติด่วนเรื่องแผ่นดินไหวไปเพราะว่าอะไรทุกคนทราบไหมคะเพราะว่าถ้าปล่อยให้อภิปรายเรื่องแผ่นดินไหวไปเนี่ยมันจะไปจบตอนค่ำๆและสสฝากฝั่งรัฐบาลเนี่ยเขากลับบ้านกันหมดแล้วบางคนจองตั๋วเครื่องบินแล้วตอน 4-5 โมงตอนที่สภายังไม่ปิด เขาก็เลยกลัวว่าถ้ารอจนอภิปรายเรื่องแผ่นดินไหวจบเนี่ยสสฝากฝั่งรัฐบาลเนี่ยมันจะอยู่เป็นองค์ประชุมไม่ครบสรุปง่ายๆเลยคือพรรคเพื่อไทยกระเฮี้ยนกระหือรือจะทำให้คาสิโนถูกกฎหมายแล้วก็เลื่อนระเบียบวาระโดยแซงกฎหมายที่ต่อคิวอยู่อีกหลายๆฉบับขึ้นมาและที่ต้องเอามาแทรกก่อนที่จะพูดเรื่องแผ่นดินไหวเพราะว่าตัวเองไม่สามารถคุมความสันหลังยาวของสสพรรคตัวเองได้รัฐบาลไม่สามารถคุมพฤติกรรมสสตัวเองให้อยู่จนจบประชุมเพราะเป็นที่รู้กันดีเลยว่าวันพฤหัส 3-4 โมงเนี่ยสสรัฐบาลตีตั๋วขับรถกลับบ้านกันหมดแล้วสิ่งที่พรรคประชาชนเรียกร้องวันนี้เรียบง่ายมากค่ะคือให้พิจารณากฎหมายตามลำดับคิวที่มันควรจะเป็น และเราต้องพูดเรื่องสำคัญที่มันกระทบกับชีวิตของพ่อแม่พี่น้องประชาชนก่อน คือเรื่องแผ่นดินไหว และคุณจะมาเถียงกันเรื่องกฎหมายเนี่ยเราก็ไม่ได้ว่าก็เอามาเสนอ แต่สิ่งที่พรรคเพื่อไทยต้องการคือ ให้เอาความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวไปไว้ข้างหลัง และคุยกันเรื่องเลื่อนคาสิโนให้มันเร็วขึ้นก่อน และเอากฎหมายคาสิโนขึ้นมาแซงคิวกฎหมายอื่น ๆ ที่กำลังต่อคิวพิจารณาอยู่ แล้วพอตัวเองโดนวิพากษ์วิจารณ์โบยให้สสฝ่ายค้าน เสียดายเวลาที่เสียไปกับการยื้อของฝ่ายค้านในสภาสสพร้อม อภิปรายญัตติด่วนแผ่นดินไหว ถ้าพร้อมอภิปรายเสนอเรื่องอื่นแทรกทำไม ถ้าพร้อมอภิปรายเลยทำไมไม่อภิปรายตั้งแต่ผู้นำฝ่ายค้านเสนอญัตติ นี่คือข้อเท็จจริงทั้งหมด ประชาชนพิจารณาเอาเองเลยค่ะ